สองเคล็ดลับที่ทำให้อะโวคาโดทุกลูกคุ้มค่าเงินของคุณค่ะ เคล็ดลับแรก ซื้ออะโวคาโดที่ยังมีขั้วติดอยู่ทุกลูกนะคะ ขั้วจะเป็นตัวที่ปิดไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยากับเนื้อด้านในค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อตรงขั้วยังสวยอยู่เลย ส่วนลูกนี้นะคะ ขั้วหลุดออกไปแล้วหลายวันแล้วค่ะ เมื่อผ่าออกมานะคะ เราจะเห็นเลยว่าเนื้อที่หัวเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ อันนี้ก็เกิดการออกซิเดชันจากออกซิเจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเม็ดของอะโวคาโดด้านในนะคะ เราสามารถเอามาลอกเยื่อออกค่ะ แล้วก็แช่ในน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะมีรากงอกออกมา แล้วก็จะมียอดออกมาแบบนี้ด้วยค่ะ เราจะเอาไว้เลี้ยงเล่นน่ารักน่ารักในบ้านนะคะ ให้มีใบประดับอยู่ก็อยู่ได้หลายเดือน หรือไม่เช่นนั้นก็เอาไปลงดินในสวนได้เลยค่ะ น้องจะโตเป็นต้นอะโวคาโดเลย ส่วนที่ขั้วนะคะ เนื้อที่เสียต้องตัดทิ้งนะ และนี่คือเคล็ดลับที่สองนะทุกคน นั่นก็คือส่วนที่มีสารอาหารสูงที่สุดในอะโวคาโดทั้งลูกเนี่ย ไม่ใช่เนื้อด้านในนะ แต่เป็นสีเขียวเข้มที่ติดอยู่กับเปลือกต่างหากค่ะ ใครที่ไม่ได้ลอกเปลือกออกกินแบบนี้นะคะ แล้วใช้ช้อนตักจากด้านในเนี่ย คุณต้องตักให้ถึงสีเขียวเข้มด้านนอกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สารอาหารสูงสุดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วิธีการทานอะโวคาโดของ Noodee นะคะ แบบฝรั่งคือโรยเกลือและพริกไทย ส่วนวิธีแบบไทยๆนะคะ ก็โรยน้ำจิ้มแจ่วไปเลยค่ะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยอร่อยมาก บางคนบอกว่าโรยโชยุก็เหมือนปลาดิบเลย